ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับถือว่าเป็นปีที่ทางแบรนด์ Orient เนี่ยเขาครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีพอดีนะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการออกนาฬิกาซีรีส์พิเศษนะครับที่ทยอยเปิดตัวมาตั้งแต่ต้นปีนะแล้วก็เรียกได้ว่าปีนี้ทั้งปีอ่ะผมเชื่อว่าจะได้เห็นนาฬิกาหลากหลายรุ่นที่แบบมันเป็นตัวพิเศษตัว limited เพื่อเฉลิมฉลอง เจ็ดสิบห้า ปีนี้ตลอดทั้งปีเลยนะครับเดี๋ยวมารอดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าเรือนนี้เนี่ยคือหนึ่งในเรือนที่ผมว่ามันก็น่าเก็บสะสมแล้วก็คนที่ชื่นชอบความวินเทจความคลาสสิกเนี่ยจะชอบเรือนนี้ได้ไม่ยากนะตัวเนี้ยถ้าเกิดให้เรียกกันแบบเป็นภาษาที่ทางแบรนด์เรียกอ่ะจะเรียกว่ารุ่น Classic and Simple แต่ถ้าเกิดเอาแบบเข้าใจง่ายๆก็อาจจะเรียก Bambino ก็ได้นะครับเพราะว่าหน้าตาเนี่ยมันก็อยู่ในกลุ่ม Bambino ได้อยู่นะครับซึ่งจุดเด่นของเรือนนี้เนี่ยแน่นอนว่าพอเห็นปั๊บนะเราจะเห็นได้เลยนะว่าโลโก้เขาอ่ะมันจะกลายเป็นตัวเขียนครับเพื่อนๆซึ่งพอมันเป็นโลโก้ตัวเขียนปั๊บเนี่ยมันดูแบบโหผมว่ามันแปลกตามากอะแล้วก็ความรู้สึกต่อตัวหน้าปัดอะมันค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะนะอย่างตัวปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นโลโก้ Orient เนี่ยจะประมาณนี้นะครับคือโลโก้เขาเดิมทีมันก็คลาสสิกอยู่ประมาณนึงอยู่แล้วนะมีความแบบเป็นสัญลักษณ์นะครับมีเสือมีแบบยืนข้างๆโล่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแน่นอนหลายๆคนอาจจะเริ่มแบบเบื่อๆละนะครับคือเห็นโลโก้ Orient มานานละแล้วก็บางคนเนี่ยอยากได้แบบความเรียบๆไม่อยากให้มันมีสัญลักษณ์แบบเป็นแบชอะไรใหญ่โตพอมันเจอโลโก้นี้ปั๊บนะโหผมว่าแบบมันดูดีเลยอะคือจริงๆก่อนหน้านี้หลายๆคนน่าจะพอทราบกันมาบ้างนะครับว่าผมเนี่ยชอบนาฬิกา Orient ที่แบบมันไม่ได้มีตัวโล่อะคือถ้าเกิดเป็นคำว่า Orient ธรรมดาเป็นฟอนต์มินิมอลอย่างเงี้ยผมเนี่ยจะชอบไปซื้อตามญี่ปุ่นหรือว่าไปซื้อตามแบบที่ที่มันมีรุ่นแปลกๆขายนะครับที่แบบมันไม่มีตัวโล่มาด้วยอ่ะแล้วก็รีวิวไปหลายเรือนละนะครับไปลองย้อนดูได้ซึ่งพอตัวนี้ปั๊บเนี่ยมันตัดโล่ออกแล้วก็กลายเป็นตัวเขียนด้วยเนี่ยมันก็เลยแบบโอเคดูพิเศษมากนะครับดูน่าสนใจมากซึ่งผมว่ามันเป็นการขยับที่ฉลาดนะคือครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีอ่ะจริงๆถ้าเกิดเขาแบบมีการทำอะไรที่มันใหญ่โตหรือว่ามีการทำบางอย่างให้มันแบบมากเกินไปสำหรับนาฬิกามันอาจจะแบบเป็นแคมเปญที่มันมาได้สั้นๆแล้วก็แป๊บเดียวจบอะไรเงี้ยนะครับคือมันแบบอยู่ได้ไม่ยาวอ่ะแต่พอเข้ามาในคอนเซปต์ว่าเปลี่ยนโลโก้เป็นตัวเขียนแบบนี้เท่ากับว่าปีนี้ทั้งปีอ่ะนาฬิกาที่ Orient ออกมาสามารถใช้มุกเปลี่ยนโลโก้ได้หมดเลยนะครับหรือว่าเขาสามารถเอาเรือนเก่าๆในอดีตที่เคยเป็นโลโก้ปกติอ่ะมาเปลี่ยนเป็นโลโก้แบบนี้แล้วก็ทำมาขายเป็น limited เจ็ดสิบห้า ปี blah blah ได้หมดเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นไอเดียที่ผมว่ามันขยับนิดเดียวแต่ว่ามันดีมากเลยซึ่งจุดหนึ่งที่อยากจะเล่าสู่กันฟังไว้ก่อนนะครับก็คือโอเคเราพูดว่าเรือนนี้มันเป็น limited แต่สิ่งที่มันแบบค่อนข้างจะแปลกนิดนึงนะคือมันเป็น limited ที่ผลิตมาเยอะมากนะเพื่อนๆคือนาฬิกาโดยทั่วไปอ่ะสมมุติว่ามันไม่ limited นะเป็น Bambino เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันผลิตออกมาเนี่ยผมว่าก็หลักแบบหลักพันหลักหมื่นเรือนอยู่แล้วนะครับยอดขายก็เยอะอยู่แล้วซึ่งเรือนนี้อ่ะเป็น limited ที่ถ้าเกิดเราดูตัวเลขที่เขาผลิตมานะเขาผลิตมา เก้าพันห้าร้อย เรือนนะครับเพื่อนๆซึ่งถือว่าเป็นการผลิตที่สูงมากๆนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็น limited ที่อาจจะไม่ต้องแย่งชิงไม่ต้องมาแบบมาคอยแข่งแย่งมาคอยแบบต่อคิวหรือว่าคือไม่ต้องรีบมากอะว่าง่ายๆนะครับโอเค คือมันถ้ามันครบ เก้าพันห้าร้อย เรือนปั๊บเนี่ยมันก็หยุดผลิตนั่นแหละ อันนี้ก็ตามที่มันเป็น limited แต่ว่าพอมันเยอะขนาดเป็นหลักพันเนี่ยมันก็จะมีขายเรื่อยๆนะ มันอาจจะไม่ใช่ limited ที่แบบมันดู limited มากขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดแรกที่เล่าสู่กันฟังไว้ก่อนนะครับ เผื่อใครจะคิดว่าเฮ้ยเป็น limited ต้องรีบซื้อรีบเก็บเดี๋ยวมันจะหมดมันจะหาซื้อไม่ได้ ผมว่าอันนี้จะกลับกันเลยนะครับ เป็น limited ที่แบบวางขายได้ยาวๆเลย คือน่าจะขายยาวพอๆกับตัวธรรมดาประมาณหนึ่งนะครับ แต่พอจนถึงจุดหนึ่งที่มันหมดมันก็มันก็หมดไปประมาณนั้นนะครับ ส่วนเรื่องของดีไซน์เรือนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรือนที่ผมว่าหลายๆคนก็ชินแล้วนะ Orient จะทำหน้าแบบขาวๆ clean clean แบบนี้แล้วก็ marker สี rose gold ทองๆ เข็มก็แบบเป็นเข็มน้ำเงินเข้มๆนะครับ คือสีพวกนี้เราเห็นมาบ่อยละ แต่ว่าเรือนนี้มันพิเศษตรงโลโก้นี่แหละที่แบบพอมันใส่โลโก้แบบนี้ปั๊บมันก็ดูแปลกตาขึ้นมาทันที แต่ว่ารายละเอียดอื่นๆเนี่ยผมว่าให้ใกล้เคียงกับตัวปกติมากๆเลยนะครับ ส่วนวัสดุเนี่ยตัวเรือนก็เป็น stainless steel ที่ขัดเงามาสวยนะนะครับ ขาเล็กๆเลย แล้วก็ส่วนกระจกเนี่ยยังเป็น mineral crystal นะครับ ยังไม่ได้เป็น sapphire นะ ส่วนฝาหลังก็จะมีความพิเศษตรงที่จะมีโลโก้มาแบบนี้นะครับ สกรีนว่าเป็น เจ็ดสิบห้า ปี แล้วก็แน่นอนนะครับ ซีรีส์นี้ทำในไทยแล้วไหนโชว์นี่ตรงนี้นะครับ คือ Made in Thailand อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจของประเทศเรานะ ที่นาฬิกาหลังจากนี้ของ Orient ทุกเรือนจะผลิตในไทยหมดเลยนะครับ ไม่ว่าขายที่ไหนนะ ผลิตไทยหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแบบเออเจ๋งมากๆนะครับ ส่วนขนาด case size ของเรือนนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นเครื่อง auto นะ มันจะประมาณ สี่สิบ มิลนิดๆนะครับ อย่างเรือนนี้ก็ สี่สิบจุดห้า มิล แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องโซล่าเนี่ยมันจะประมาณ สามสิบแปด มิลนะ ความหนา สิบสองจุดห้า มิล ซึ่งก็โอเคนะครับ ไม่ได้หนาอะไรมากเกินไป คือใส่แล้วแบบไม่รู้สึกว่ามันแย่อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นความหนาที่กระจกมันโดมอ่ะ ส่วน lug to lug สี่สิบห้า มิลกว่าๆน้ำหนักก็ประมาณ ห้าสิบหก กรัมนะครับ ส่วนสายเนี่ยเป็นหนังที่ texture ออกแนวแบบเป็นหนังนูบักนะครับ คือจริงๆก็เป็นนูบักที่ขนค่อนข้างจะหยาบอีกนิดนึงก็จะเป็นหนังกลับอยู่ละนะครับ คือแบบค่อนข้างจะเห็น texture ชัดเจนเลย แล้วก็สีเนี่ยสวยมากนะ ผมว่าเป็นคู่สีที่แบบมันเข้ากับนาฬิกาหน้าขาวๆมากๆเลย อันนี้ก็ทำมาได้ค่อนข้างจะ match กันดีนะครับ แล้วก็ความนิ่มคือนิ่มมากนะครับ ด้านหลังเนี่ยบุหนังสีน้ำตาลมาให้ด้วยแบบนี้นะ ใส่ครั้งแรกนี่คือแบบไม่ต้องดัดเลยเลยอ่ะ อันนี้เป็นหนังที่ใส่สบายจริงนะ แล้วก็มี Quick Release มาให้นะครับ นี่นี่คือแบบหนึ่งในสุดยอดนวัตกรรมที่ผมเฝ้ารอมานานว่า Orient จะให้มาเมื่อไหร่ พอให้มาปั๊บเนี่ยให้มาทุกรุ่นเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ happy มากนะครับ แล้วก็สายเส้นนี้นะครับ นิดนึงนะ ขนาด ยี่สิบเอ็ด มิลนะครับ นี่จะเขียนอยู่ตรงนี้ว่า ยี่สิบเอ็ด มิล ซึ่งจริงๆ นาฬิกา สี่สิบ มิลน่ะ ผมว่าให้สาย ยี่สิบ มิลก็ได้นะ แต่ทาง Orient เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นแบรนด์ที่ชอบให้สาย ยี่สิบเอ็ด มิลมาหลากหลายรุ่นแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะแปลกใจนิดหน่อยนะที่เขาเลือกไซส์นี้มา แต่ก็ถามว่าเข้ากับนาฬิกาไหมก็โอเคนะ ก็เข้ากันดีนะครับ เพราะว่าขนาด case size มัน สี่สิบ มิลนิดๆ ให้ ยี่สิบ มาก็ได้ ยี่สิบเอ็ด ก็โอเค ไม่ได้ติดอะไรมาก ข้อมือผม ห้าจุดเจ็ดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่จุดห้า เซน ผมใส่รูสุดท้ายเลยนะครับ นิ่มมากนะครับ อันนี้ feeling คือดีจริง แต่ว่าสายพวกนี้เนี่ยเจอน้ำแล้วแบบเหนื่อยเลยนะ คือแนะนำนะว่า ถ้าเลี่ยงได้นะครับเลี่ยงเจอน้ำแบบอย่างรุนแรงเลย สมมติว่าเพื่อนๆจะไปที่ที่แบบเหงื่อออกเยอะๆหรือว่ากลางแจ้งอย่างเงี้ยคือแบบเดินกลางวันแล้วแบบมีเหงื่อออกหรือว่าต้องทำอะไรที่มันมีโอกาสโดนน้ำอ่ะผมว่าเอาอันเนี้ยเก็บไว้ก่อนเลยนะครับจะเปลี่ยนเป็นสายที่เขาให้มาอีกเส้นหนึ่งดีกว่าเป็นสายหนังจระเข้แบบปั๊มลายนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูด้วย แต่ว่าให้ดู feeling ของอันนี้ก่อน ถ้าเกิดใครที่ทำงานในห้องแอร์ตลอดเลยขับรถเข้าออฟฟิศหรือว่าไปในงานที่ค่อนข้างจะ safe กับการโดนน้ำชัวร์ๆก็ใส่สายนี้เนี่ยสวยมากนะครับแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ชอบพลาดกันนะคือตอนล้างมือนะเพื่อนๆ เวลาใส่เรือนนี้นะแล้วแบบไปล้างมือในห้องน้ำเนี่ยแนะนำเลยนะครับถอดวางไว้ข้างๆ แบบไม่ให้มันโดนน้ำอ่ะจะดีกว่า เพราะว่าเวลาโดนน้ำอ่ะสมมติว่ามันโดนน้ำเต็มๆอ่ะสมมติแบบมีน้ำมันราดเต็มๆใช่ไหมครับอันนั้นผมว่ามันยังโอเค เพราะว่าเวลาแห้งแบบเนี่ยสีมันจะแบบอาจจะเข้มขึ้นนิดนึง แต่ว่ามันสม่ำเสมอกัน แต่เวลามันโดนน้ำแบบกระเซ็นในการล้างมืออ่ะมันจะเป็นเม็ดเม็ดกลมๆเป็นจ้ำๆดวงๆนะครับเพราะว่าหนังพวกนี้เนี่ยเวลามันดูดน้ำปั๊บอ่ะแล้วสีตรงที่มันดูดน้ำไปอ่ะมันจะเข้มกว่าปกติ ก็เลยจะดูแบบค่อนข้างไม่ค่อยสวยอ่ะถ้าเกิดมันโดนน้ำบ่อยๆนะครับดังนั้นก็ระวังเรื่องน้ำอ่ะเป็นหลักเลยนะสำหรับเรือนนี้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆระวังได้โอเค หน้าตามันออกมาดีมากนะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยคือพอเป็นโลโก้ Orient ตัวเขียนเนี่ยมองไกลๆแล้วแบบโอ้โหมันฟินมากจริงๆนะ คือสวยละมุนดูหรูดูแพงมากๆนะครับ สีสันก็ไม่ตะโกนมากเกินไปใส่เป็น casual watch ได้ใส่ไปชิลๆได้ ไปทำงานไปเรียนได้ ถ้าเกิดเลี่ยงน้ำได้ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ ก็สวยเลยอีกตัวหนึ่งนะอ่ะเปลี่ยนสายให้ดูนะครับ คือซีรีส์ เจ็ดสิบห้า ปีอ่ะเขาจะมีสายแถมมาให้ทุกรุ่นเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่แบบมันเป็นหน้าปัดตัวเขียนแบบนี้ สายก็ตามไซส์เลยนะครับ อย่างอันนี้ก็สายหนังวัวนะครับ ปั๊มลายจระเข้มา ซึ่งผมไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าคือรู้สึกสายหนังกลับอ่ะมันนิ่มมากอ่ะมันฟินกว่ามากๆเลย อันนี้จะมีความแข็งกว่าประมาณนึงนะครับ แต่ว่าก็ปั๊มลายมาสวยดีนะ มีความแบบกึ่งเงากึ่งด้านเล็กน้อย แล้วก็ลวดลายของการปั๊มเนี่ยมันจะเป็นลายตาใหญ่ ซึ่งก็ทำให้หน้าตามันดูดี ส่วนการถอดใส่เนี่ยโหพอเป็น Quick Release นะเพื่อนๆ สุดยอดจริง หลังจากนี้นี่เชื่อได้เลยว่าคนจะซื้อ Orient มากขึ้นเพราะมันมี Quick Release นี่แหละนะครับ เพราะว่าจริงๆ Orient อ่ะมันเป็นนาฬิกาที่มันจับเปลี่ยนสายสนุกมากนะ Bambino อย่างเงี้ยโหจับเปลี่ยนได้หลายลุคเลยอ่ะเนี่ยพอจับเป็นสายหนังแบบ texture แนวจระเข้นะครับ ดูแพงเป็นนาฬิกาเดรสนาฬิกาแบบคลาสสิกหรูๆได้เลยนะ แต่แบบสายมันตึงไปนิดนึงอ่ะ ผมว่าถ้าเกิดใครจะใส่สายแบบพวกอย่างนี้นะ แนะนำว่าลองเอาไปรัดกับหมอนดูก่อนนะสักประมาณ สาม วัน ห้า วันนะครับ เพราะว่าใส่วันแรกๆเนี่ยโอ้โหแบบอย่างเงี้ยเอียดเลยนะ คือพอสมควรพอสมควรอันนี้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่แย่มาก feeling texture ด้านในอ่ะมันเป็นหนังกลับ มันก็เลยแบบโอเค รู้สึกสบายๆอยู่นะครับ ไม่ได้เบียดมากเกินไป นี่ออกมาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวสายแบบ texture alligator จระเข้นะครับ สายเป็นสายน้ำตาลนะ แล้วก็ด้ายเนี่ยจะเป็นแบบน้ำตาลอ่อนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งก็ดูเข้ากับนาฬิกามากนะ ดูหรูเลยอะหน้าตาดูแพงดูมีราคามากๆนะครับ ก็อันนี้จะทนน้ำมากกว่าแน่นอนนะ แต่ว่าแต่ว่านะครับ อันนี้นิดนึงก็คือด้วยความที่หนังด้านในอ่ะมันกลายเป็นหนังกลับแทนนะครับ คือด้านนอกอ่ะทนน้ำนะ แต่ว่าด้านในอ่ะมันแบบเป็นหนังที่อย่างเงี้ย คือมันก็โดนน้ำแล้วมันก็เป็นจ้ำๆเหมือนกันน่ะ แต่ว่าไอ้สายเนี่ยมันจะเป็นจ้ำด้านในของนาฬิกาแทนนะครับ ซึ่งเราก็จะมองไม่เห็น แต่ว่า มันก็จะคล้ำก็จะดำขึ้นตามกาลเวลา ดังนั้นลองไปเลือกใช้กันดูแล้วกันนะครับว่าถนัดแบบไหนนะ คือถ้าเกิดแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องสายด้านในมันจะดูแบบแย่ๆอ่ะใส่สายได้ยาวๆนะครับ ด้านนอกกันน้ำได้ดีกว่าแน่นอน แต่ว่าพอเป็นสายหนังกลับด้านในมันแบบกันน้ำอ่ะนะครับ แต่ว่าด้านนอกเนี่ยไม่ทนน้ำซึ่งก็เออ คือเหมือนต้องเลือกเลยว่าเราจะปกป้องด้านนอกหรือด้านในนะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูได้นะ จริงๆมันก็ถ้าเกิดระวังดีๆ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งคู่นะครับ ก็ลองไปเลือกใช้กันดูนะ ภาพรวมถือว่าลงตัวมากนะครับ สวยเลยราคาย่อมเยานะครับ ราคาป้าย หมื่นสามพันห้าร้อย แต่ว่าซื้อจริงก็ประมาณหมื่นต้นๆ ผมว่าน่าจะซื้อได้ละบน Shopee Lazada แล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับว่าเป็นนาฬิการาคาหมื่นบวกลบนิดหน่อยแล้วก็หน้าตา clean clean แบบนี้ดูหรูๆแบบนี้ แล้วก็ได้สาย สองเส้นด้วย ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอในการตัดสินใจแล้วนะ เครื่อง auto ด้วยนะครับ เครื่อง auto นี่ตาม standard มาตรฐานเลยนะครับ อาจจะไม่ได้พูดเรื่องเครื่องเยอะหน่อย เพราะว่านี่ก็คือเครื่องแบบค่อนข้างจะตัวเริ่มต้นน่ะ แล้วก็ใช้งานโอเคนะครับ ขึ้นลานได้ปกติ การเดินอะไรก็ทั่วๆไป ความแม่นยำก็อาจจะคลาดเคลื่อนสัก ยี่สิบถึงสามสิบ วิต่อวัน ซึ่งเป็นมาตรฐานของนาฬิการาคาช่วงประมาณนี้อยู่ละ ก็ใช้งานได้นะครับ ใครที่ชอบก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ